สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ นี่ตามฤดูกาลนี่แหล้วพี่น้อง
โอ
แม่นหยังพี่น้องว่า
้
สัวเขียดโม้ครับสัวแบบเป็นโต
นี่เขียดโม้
สัวใส่ผักแพรวครับเบิ่งเป็นโตใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ปาดโธ่
เขียดโม้แม่ไข่ก็มีครับตัวไข่ตัวบ่ไข่พี่น้องโอ้ยต้มใส่ใบมะขามอ่อน แซ่บๆมื้อนี้
ปาดโธ่
อืม ของจูนพูนพูนน่ะ โอ้ยสัวเขียดโม้
โอ้ย
ต้มใส่ใบมะขามอ่อนต้มใส่หัวจิงไข่ แกมดอกผักกระเจียวครับมื้อนี้โอ้ยแบบสวด สวดจาน <laughs> เอาท่านใดสนใจครับเบิ่ง ตัวใหญ่ๆมันก็สิไข่ ตัวน้อยมันก็บ่อยากไข่ปานใดไข่ครับไข่
อันนี้ใครเป็นมาคะ
นี่ให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน นี่เด้อครับ บ่แม่นกบ แต่เป็นเขียดจิโม่ เบิ่ง ไข่ใหญ่ๆเลยอืมแซ่บๆครับมื้อนี้ใส่กับข้าวเหนียว แล้วก็ ต้มข่าต้มข่าอ่อนครับมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ซีมน้ำนัวก่อน โอ้สมใบมะขามอ่อน ซูชิเขียดพี่น้องเบิ่ง
อันนี้เขาเอิ้นเขียดป่ะคะ
เขียดโม ซูชิเขียดแม่ไข่ <laughs> คำใหญ่ๆเลยครับ อืม ดอกกระเจียว อืม ดอกกระเจียวหอมๆ อืมเบิ่งเป็นตัวเลยครับ ผู้บอกกินกบกินเขียดต้องขอโทษขออภัยไปก่อน
นู่นยังบ่เคยกินเลยพ่อดำ ติดใจ
จะแสบป่ะ อืม อืม เป็นตัวไม่ตัวยังไง แกมขาอ่อนนำ อืม ต้มใส่พร้อมเขียดเลยครับ ขาอ่อนเฮา อืม ใส่แบบเป็นตัวสะใจดีครับ คันเครื่องเทิงนี่สิบ่คาวเลย อืม เห็นไหมไข่แล้วน้องวุ้น ตัวใหญ่ๆไข่เลยครับ มื้อนี้บ่ได้คัดมาใส่เลยมื้อนี้ ปวดขาจักหน่อย วางนางมันหน่อยครับ
มื้อนี้บ่ได้มากับระเบิด
แม่น มากับน้องวุ้นคนสวย มากินเขียด ซูชิเขียดพี่น้อง <laughs> พี่น้องต่างประเทศบางคนเพิ่นบ่จัก เพิ่นบ่จักเขียดแซ่บครับมันออกมันๆยามนี้
เขาว่าฟอก พ่อดำรู้จักบ่ฟอกคือหยัง
กบ
อ่า
ให้กินขาแกเขาว่าอยู่
เอา
หรือบางคนครับปิ้งกับตำบักถั่วก็ได้ แซ่บเพื่อน
อันนี้แบบสั่วว่ะ
อืม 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 ไข่เป็นไข่เลยเต็มท้อง อืม แซ่บล้านโลกแบบบ่ต้องบอกใครเลย บอกแต่พี่น้องเฮาก็พอ คือบ่กินเบิดดูกมันหรอ <laughs> น้องวุ้นกินบ่เป็นพี่น้องหากินแต่ซีนมัน
กินซีน
อืม มึง ใส่ซองโตตัวใหญ่ๆครับสอนซองให้พี่น้องเฮากินเพื่อครับ หืม กระดูกพลอยๆซะน้องวุ้น
อืม
มึง ขาจักอ่อนบ่อ่อนเบิ่งเอาโลด ต้มป่นก็ได้เด้น้องวุ้น อืมมาขายครับ มึง ใบมะขามอ่อนเฮา
แต่ลายมันหนากว่านะเนี่ย
ไข่เต็มท้องอัญญะเลยครับตัวน้อยๆแต่กับไข่ อืมมันแทง ซานำให้มันบกก่อน อืม สมพอดีพอดี ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ยังอุ่นๆอยู่ครับ ซูชิซูชิ
ซูชิเขียดอีโม
<laughs>
หากินยากอยู่นะพี่น้อง
อืม เขียดกิโลเดียว แต่คนยางหาเนี่ยหกกิโล
ขับรถหาบ่ได้บ่พอแล้ว
อืม เซียนทาใหม่ใส่ก่อน <laughs> เอา ขออนุญาตสดตัวได้บาทนี่ ได้ทาใหม่ แสบกว่าเก่า ส้มใบมะขามอ่อนอืมอืม น่ะบ่แม่นว่าเอา บักไข่ๆเป่งๆเลยพี่น้อง บ่แม่นแต่อึ่งเขียดหมูฝนแรกก็ยังไข่งามปานนี้ คำละโตเลย
ทำบ่เป็นนะ
<laughs> คำละโตก็บ่เป็น เอ้ากินเพื่อ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี อยากเบิ่งคำละโต เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง ใส่กับข่าอ่อนน้ำหอม
จริงๆพี่น้องก็มาเบิ่งความงามน้องนุ่น
หึ
พี่น้องก็มาเบิ่งความงามน้องนุ่น
งามคือเขียดน่ะ <laughs>
ถ้าเขียนมันตัวหน่อยน้องนุ่นตัวใหญ่แล้วพอดำ
หืม เอา ตัวไข่ให้พี่น้องเฮาแซ่บๆครับ ท่านใดสนใจครับทักทายเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพอดำไปหาการให้ จะแดดเนี่ยมันออก โอแม่นว่ามันไข่กูโตไข่แต่ตัวไม่ใหญ่ๆ
โอ้โธ่
ไข่อะหยะเอาตัวสุดท้ายครับฝากพี่ตอนน้องเฮาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ ขาโอดใหญ่ๆไข่ๆมันๆเอาดึง
สัวเข้าไป
อืม
เป็นอะไรครับพ่อดำ
สุดยอด
ปาดโธ่ อืม
เอาซูชิเขียดให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วมื้อนี้ เขียดจิโม
จุสิเหียด
อืม
ค่ะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก นำเด้อค่ะและก็อย่าลืมส่องน้องหุ่นเด้อค่ะส่องน้องหุ่นมีชื่อส่องว่าฮักนก ชาแนล ชาแนลเด้อค่ะ
คนที่ลงชื่อซองเจ้าของล่ะพี่น้อง <laughs> เอามานำพอดำดู นั่นต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้องท่านใดบ่กิน แต่อยากให้พี่น้องลองเบิ่ง งามนี่กระดูกมันอ่อน แล้วก็มันมันนำครับมันไข่
แล้วก็มีไข่นะคะพี่น้อง
แม่น เอิ้นว่าเขียดโมฝนแรกครับเขาสิไปการยามกลางคืนมือใดมันร้อนๆแห้งๆก็คือออกแล้วก็เขียดน้อยเด้อพี่น้องเด้อท่านใดสนใจครับว่าสิเป็นเขียดโมว่าสิเป็นเขียดน้อยโตพอดีงามเลยพี่น้องเบิ่ง พอดีคำพอดีคำเลยเอาแซ่บๆครับมื้อนี้ฝากพี่ตอนน้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้พ่อดำนำเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ